อีกเรื่องหนึ่งเป็นการพบวัตถุระเบิดนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกองกำลังสุรนารีเข้าทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดและเครื่องกระสุนภายหลังถูกพบนะคะในอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่2142นะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนและก็ทุ่นระเบิดสังหารถูกนำมาทิ้งอยู่เป็นจำนวนมากจึงได้ประสานไปอย่างเจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกองกำลังสุรนารีนำกำลังเข้าไปตรวจสอบยังจุดที่ได้รับแจ้งบริเวณริมถนนในหมู่บ้านตระเวงตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จากการตรวจสอบก็พบระเบิดแบบ RPG 2 ถูกทิ้งไว้นะคะจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ชุด EOD ค่ะเข้าทำการเก็บกู้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบบริเวณโดยรอบและก็พบกระสุนปืนขนาด 75 มิลลิเมตรจำนวน 14 นัดแล้วก็ขนาด 82 มิลลิเมตรจำนวน 6 นัดขณะเดียวกันค่ะยังพบทุ่นระเบิดอีกจำนวน 1 ทุ่นจึงเข้าเก็บกู้ก่อนจะนำวัตถุระเบิดพร้อมเครื่องกระสุนทั้งหมดไปสอบสวนหาที่มาที่ไปก่อนเจ้าหน้าที่จะนำไปทำลายทิ้งทั้งที่บ้านตระเวงแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะในอดีตเนี่ยบริเวณพื้นที่นี้เป็นที่ที่สู้รบกับกองกำลังติดอาวุธที่รุกล้ำเข้าในเขตประเทศไทยตามแนวชายแดนในบริเวณนี้บ่อยครั้งทีเดียวซึ่งของกลางดังกล่าวอาจจะเป็นอาวุธที่หลงเหลือจากการสู้รบในอดีตที่ผ่านมาและก็มีบางส่วนที่ยังคงใช้งานได้เจ้าหน้าที่จึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าหากพบวัตถุต้องสงสัยเนี่ยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินคือไม่ควรเข้าไปหยิบหรือเก็บเองนะคะอาจเกิดระเบิดแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะหรือว่าบาดเจ็บได้นะคะดังนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ค่ะ